สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แนนพาหนีรถติดมารีวิวที่ดินวิวภูเขาใกล้กรุงเทพ ขับรถมานิดนึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ที่นี่ก็คือสุพรรณบุรีนั่นเอง ใครที่เบื่อเมืองกรุง อยากมีที่ปลูกบ้านปลูกต้นไม้ในสภาพแวดล้อมที่ดี ราคา 400,000 ต้นๆ ที่ดินตรงนี้มี 9 แปลง แบ่งโฉนดครุฑแดงเรียบร้อย ถนนทางเข้ามี 2 ด้าน ทิศเหนือ 4 เมตร ทิศใต้ 6 เมตร น้ำไม่ท่วม ถนนลาดยาง สามารถขุดบ่อเลี้ยงปลาหรือเอาน้ำไว้ใช้ในการรดต้นไม้ได้ ดินที่ดีดินดำ สาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาเข้าถึง ที่ดินอยู่ไม่ไกลจากธนาคาร โรงพยาบาล เซเว่น ตลาด ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง เป็นไงบ้างคะที่ดินสวยไหม แนนว่า 1 ไร่เนี่ยไม่ใหญ่ไม่เล็กไป เกษียณได้สบายกระเป๋านะ
และตอนนี้นะคะก็จบการรีวิวที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจเราด้วยนะคะ มาเยี่ยมที่เราเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย